เอ้า สวัสดีไมเนอร์ เธอจะไปไหนหรอ ดูรีบๆจังเลยนะ
สวัสดีค่ะครูซาร่า หนูรีบไปสถานีตำรวจค่ะครู
เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า จะไปแจ้งความเรื่องอะไร มีอะไรให้ครูช่วยไหม
พอดีว่า 3 เดือนก่อน พ่อหนูขับรถชนเสาไฟฟ้าค่ะ ทำให้สมองของพ่อหนูได้รับกระทบกระเทือน ทำให้พ่อหนูไม่สามารถทำงานได้ค่ะ แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนของพ่อหนูมาที่บ้าน ให้พ่อหนูโอนหุ้นที่เปิดร้านอาหารด้วยกันทั้งหมดให้กับเขาค่ะครู แต่หนูไม่ยอม เขาเลยทำร้ายหนูกับพ่อหนูค่ะ เขาบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแทนพ่อของหนูได้ค่ะครู
ฮะ และตอนนี้พ่อเธอเซ็นไปหรือยังไมเนอร์
ยังค่ะครู เขาทำร้ายพ่อจนพ่อสลบไป ตอนนี้พ่ออยู่โรงพยาบาลค่ะครู หนูก็เลยจะไปแจ้งความค่ะ
โอเคไมเนอร์ เธอตัวคนเดียวให้ครูช่วยเธอนะ เอางี้ไมเนอร์เราไปแจ้งความข้อหาที่เพื่อนพ่อเธอทำร้ายร่างกายกัน พอแจ้งเสร็จเราไปหาเพื่อนครูที่เป็นนักกฎหมายกันนะ ไปถามเขาว่าเธอสามารถช่วยพ่อเธอยังไงได้บ้าง
ขอบคุณมากนะคะครู ไปค่ะ
สวัสดีไมเนอร์ ครูซาร่าบอกทนายหมดแล้วนะ เธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะช่วยเธอเอง
ขอบคุณค่ะคุณทนาย หนูสามารถช่วยพ่อหนูยังไงได้บ้างคะ
เคสของเธอน่ะ มันคือต้องให้พ่อของเธอเป็นบุคคลไร้ความสามารถ เดี๋ยวฉันจะสอนเธอในเรื่องของความสามารถในการทำนิติกรรมของบุคคลไร้ความสามารถ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเพิ่มเติมเกี่ยวกับใครบ้างที่ได้สิทธิ์นี้ แล้วเขาได้ยังไง และต้องทำยังไงบ้าง อยู่ที่เธอแล้วแหละว่าเธอจะอยากรู้หรือเปล่า
อยากรู้มากๆค่ะ เผื่อในอนาคตอาจจะเกิดกับครอบครัวหนูอีก หนูจะได้รู้ว่าหนูต้องทำตัวยังไง
โอเค ความสามารถในการทำนิติกรรมเนี่ย มันก็จะมีอยู่3บุคคลด้วยกัน 1ก็คือสำหรับผู้เยาว์ 2 บุคคลไร้ความสามารถ และ 3 บุคคลเสมือนไร้ความสามารถ ความสามารถในการทำนิติกรรมของผู้เยาว์ ผู้เยาว์ก็คือบุคคลที่อายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ หรือบุคคลยังไม่สมรส แต่การทำนิติกรรมนั้นกฎหมายกำหนดให้ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมเช่นบิดามารดา กรณีที่บิดามารดาเนี่ยเสียชีวิตก่อนทำนิติกรรมและปราศจากความยินยอมก็จะถือว่าเป็นโมฆะตามมาตราที่ 21 ต่อไปบุคคลไร้ความสามารถเป็นหนึ่งในประเภทของคนวิกลจริต การที่จะให้คนวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถก็ต้องให้ผู้สมรสบุพการี ผู้สืบสันดานหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลออกคำสั่งว่าให้คนนี้เป็นบุคคลไร้ความสามารถ และบุคคลวิกลจริตไม่ได้หมายถึงเฉพาะแค่ผู้มีจิตผิดปกติเท่านั้น แต่รวมถึงบุคคลที่ไร้ความรู้สึกไม่สามารถประกอบกิจการของตนเองได้ เช่น ผู้ป่วยติดเตียง สมองพิการ โรคสมองเสื่อม เป็นต้น การทำนิติกรรมของบุคคลไร้ความสามารถต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้อนุบาลเท่านั้น ไม่สามารถทำด้วยตนเองได้ ตามมาตราที่ 28 คนเสมือนไร้ความสามารถ บุคคลที่ไม่สามารถทำงานของตนเองได้หรือทำได้ แต่อาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินครอบครัวเนื่องจากกายพิการ จิตฟั่นเฟือง ผิดปกติ ติดสุรายาเสพติดเสเพลและชราภาพ ไม่สามารถจัดการงานได้ด้วยตนเอง เมื่อร้องขอต่อศาล ศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ การทำนิติกรรมของคนเสมือนไร้ความสามารถทำนิติกรรมตามกฎหมายนั้นได้ เว้นแต่บางประเภทต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อน แล้วจึงจะนิติกรรมได้ เช่น กู้ยืมหรือให้กู้ยืมเงิน เป็นต้น ตามมาตราที่ 32
สิ่งที่หนูควรทำต่อไปก็คือ ไปร้องขอต่อศาลให้พ่อของหนูเป็นบุคคลไร้ความสามารถ แล้วหนูก็จะได้เป็นผู้บริบาลของพ่อใช่ไหมคะ คุณทนาย
ใช่แล้ว เก่งมาก ต่อไปขั้นตอนการร้องขอต่อศาล การที่จะร้องขอต่อศาลให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ จะต้องให้ศาลมีคำสั่งดังนั้นต้องมีผู้ยื่นคำร้อง ผู้ที่ยื่นคำร้องได้ได้แก่คู่สมรสบุพการีพ่อแม่ทวดเป็นต้น ยื่นคำร้องที่ศาลเยาวชนและครอบครัวในท้องที่มูลคดีเกิด ส่งเอกสารและศาลรับเอกสาร จัดทำประกาศคำร้องเพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียทราบ เมื่อถึงวันนัดไต่สวน มาตามวันเวลาที่ได้กำหนด พร้อมกับนำต้นฉบับของเอกสารทั้งหมดมาให้ศาลตรวจดูประกอบไต่สวน และศาลจะออกคำสั่งภายในวันนั้นเลย ต่อไปประโยชน์ในการร้องขอต่อศาลไม่ให้เกิดการถูกเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลอื่น ในเรื่องการทำสัญญาหรือเรื่องอื่นๆ ผู้ดูแลบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ สามารถเบิกค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ เอกสารประกอบการยื่นคำร้อง 1. ใบทะเบียนและบัตรประชาชนของผู้ร้อง 2. ใบทะเบียนและบัตรประชาชนของผู้ไร้ความสามารถหรือว่าเสมือนไร้ความสามารถ 3. เอกสารแสดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร้องกับผู้ไร้ความสามารถ 4. ใบรับรองแพทย์ 5. ภาพถ่ายของคนไร้ความสามารถ 6. บัญชีเครือญาติ 7. หนังสือยินยอมทายาทที่เกี่ยวข้อง 8. หนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี
เป็นไงบ้างไมเนอร์
หนูได้เป็นผู้บริบาลของพ่อแล้วค่ะ ดีใจมากๆเลย ต่อไปนี้หนูจะดูแลสมบัติของพ่อให้ดีเลยค่ะ หนูจะไม่ให้ใครเอาเปรียบพ่ออีกค่ะครู
ดีมากๆ ครูภูมิใจนะที่ลูกศิษย์ครูมีความคิดแบบนี้กตัญญูจริงๆเลยไมเนอร์ เธอเป็นเด็กดีต่อไปนะไมเนอร์ มีอะไรให้ครูช่วยบอกได้นะ ถึงเธอจะจบไปนานแล้ว ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่เธอคือเด็กเสมอสำหรับครูนะ
ขอบคุณครูมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่เจอครูหนูคงแย่มากกว่านี้แน่ๆเลยค่ะ